วิธีทำตัวดันน้ำนะครับผม เพื่อไม่ให้อากาศมันออกจากท่อระบายน้ำ ตัวนี้จะเป็นสายยางที่เราจะสวมลงไปในท่อน้ำนะครับ ส่วนตัวนี้จะให้พอดีกับ รูของท่อระบายน้ำไม่ให้มีอากาศออกได้ เมื่อเราเปิดก๊อกน้ำแรงดันก็จะไปที่ที่ส่งในท่อเลยนะครับผม มันก็จะดันเศษ ต่างๆออกไปนะครับ ถ้าน้ำแรงนะมันก็ออกไปได้เลยนะครับผม นะครับ วิธีทำง่ายๆนะครับผมตัวนี้ถ้าเกิดว่า เราแหย่งูลงไปแล้วไม่สามารถที่จะ ทะลุทะลวงไปได้ก็ใช้วิธีนี้อีกวิธีหนึ่งแต่ถ้าใครมี ไอตัว ตัวน้ำแรงดันสูงคือถังดับเพลิงเนี้ยก็สามารถใช้ได้เลยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมในงานช่างทั่วไป นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม